ปิด แต่ตัวนี้ selector เลือกการทำงาน เหยียบแช่ไว้ครั้งเดียว ไอ้ตัวนี้แช่ไว้แล้วจะเบิ้ล ตัวนี้จะเป็น jog ตั้งใบมีด ตัวนี้ก็ปุ่มตั้ง ตัวนี้ก็ stop control อันนี้เป็นสไลด์ ตั้งชิ้นงาน เข้าออก เป็น jog เข้า สวิตช์ main ตัวนี้ แช่ auto ตั้งเวลาลง ตัวนี้แช่ครั้งเดียว ตัวนี้เป็น jog